สวัสดีค่ะทุกคนคะคลิปวิดีโอนี้นะคะซีก็อยากจะทำขึ้นมาเพื่อ recap ถามว่าการเปิดตัวรอบนี้มีอะไรที่น่าสนใจนะคะรวมไปถึง iPhone 16 เนี่ยดีไหมคุ้มค่ากับการซื้อไหมนะคะก็clean clean เลยก็แล้วกันนะคะหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยทำการ hands on ไปที่เรียบร้อยอย่างแบบกระวีกระวาดมากๆเลยนะคะก็ไม่ได้มีโอกาสมาวิเคราะห์หรือลำดับความคิดให้ทุกๆคนฟังนะคะในคลิปวิดีโอนี้นะคะซีจะเล่าถึง 4 แกนด้วยกันนะคะที่แบบจดไว้วิเคราะห์ไว้แล้วก็อยากจะเอามาถ่ายทอดให้ได้ฟังเรื่องแรกเลยซีก็เห็นจากในคอมเมนต์คนบอกว่ารอบนี้การเปิดตัวมันดูไม่มีอะไรใหม่ดูแล้ว AI ก็ยังไม่ค่อยเสร็จนะคะจริงๆ AI ไม่ค่อยเสร็จนี่เห็นด้วยนะรู้สึกว่าเหมือนกับเป็นปีที่ Apple เนี่ยถูกบังคับเลยล่ะว่าจะต้องมี AI อยู่ในโทรศัพท์มือถือนะคะในวันที่พยายามจะปล่อย AI ขึ้นมาชิงภาพรวมการตลาดเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่ Apple เองจำเป็นที่จะต้องวางแผนด้วยว่า AI ในแบบของ Apple เป็นยังไงซึ่งครั้งนี้เราได้เห็นแล้วล่ะว่าแกนการเล่าเรื่องทางด้าน AI เขาเนี่ยเขาแบ่งออกเป็นเรื่องหลักๆ
การสร้าง AI ของ Apple ข้อแรกสร้างขึ้นมาเพื่อแสดงตัวตน
รู้กาลเทศะหรือไม่ไม่เป็นไร เดี๋ยว AI ช่วยเกลาประโยคให้ดูดีสุภาพชน ตัวตนถัดไปของเรานี่ร้องว้าวเลย ตัวตนผ่านอีโมจิด้วยการเอา AI มา gen อีโมจิเนี่ย แค่พิมพ์คำว่ากบคาวบอยเพียบเลยค่ะ
อันนี้แค่จุดสตาร์ทเนาะว่า AI ของ Apple เป็นแบบไหนนะคะนำโด่งมาด้วยเรื่องของความปลอดภัยของการใช้ข้อมูลต่างๆนะคะข้อมูลของผู้บริโภคควรจะอยู่กับผู้บริโภคดังนั้น AI ไม่ใช่แค่เรื่องของซอฟต์แวร์ AI ในแบบของ Apple เนี่ยจริงๆแล้วเขาจะต้องไปปรับเปลี่ยนโครงสร้างอะไรเยอะแยะตั้งแต่การเริ่มคิดตัวอุปกรณ์หรือว่าตัว chipset ไปจนถึงตัว private cloud นะคะซึ่งซีคิดว่ามันเป็นแค่จุดสตาร์ทเท่านั้นในปีนี้นะก็เป็นรุ่นเริ่มต้นละกันสำหรับโอเค Apple มีรุ่นแรกแล้วนะที่ใส่แบบว่าตัว chipset A18 Pro ขึ้นมานะคะเพื่อทำให้แบบการประมวลผลการใช้งาน AI ทุกๆอย่างเนี่ยเป็นไปได้อย่างราบรื่นนะคะจริงๆใน Key Feature ที่เขาปล่อยออกมามันก็เป็นแบบกระจุกกระจิกซึ่งจุดขายในตลาดทางด้านการเป็น AI Phone อาจจะยังไม่ได้ต่างกันมากในวันนี้แต่พอใช้งานจริงๆเดี๋ยวซีขอไปลองรีวิวแล้วก็มาดูกันอีกทีนะคะว่าสิ่งที่ใส่มาเนี่ยมันได้ใช้จริงๆแล้วมันมีประโยชน์จริงๆหรือเปล่านะคะคือเราไม่อยากได้เจอฟีเจอร์ที่มัน good to have อะคือหมายความว่าเฮ้ยใส่มาใส่มาเพื่อเป็น message ทางการตลาดซีอยากได้ฟีเจอร์ที่เฮ้ยทุกวันที่เราทำเนี่ยมันได้ใช้จริงๆหลายๆฟีเจอร์เนี่ยก็ยอมรับเลยตรงๆว่า Apple ไม่ได้ทำคนแรกแหละคือมันเป็น Me Too Features ที่เราเห็นมาในAI หลายๆแพลตฟอร์มในโลกนะคะไม่ว่าจะเป็น AI ทำภาพ AI เขียนคอนเทนต์ AI ประมวลผลคอนเทนต์แต่ว่าชอบตรงการจัด priority ให้คนคือ Apple เนี่ยเป็นบริษัทที่เหมือนเข้าใจ behavior ของมนุษย์เยอะอะว่าความเป็นปัญหาความวุ่นวายในชีวิตความซับซ้อนในชีวิตมนุษย์เนี่ยมีอะไรที่เป็น concern บ้างแล้วเขาค่อยทำฟีเจอร์เนี่ยขึ้นมาตอบโจทย์จากปัญหาเหล่านั้นเหมือนเขาแบบตลาดกับการสำรวจความคิดผู้บริโภคอะ น่าสนใจ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องดูว่าฟีเจอร์ที่ทำออกมาเนี่ยการใช้ได้จริงคือการคุ้มค่ากับเงินที่เราจ่ายไปถูกไหมคะซึ่งในปีนี้ก็ต้องยอมรับว่าโมเดลที่เปิดตัวเนี้ยราคาเครื่องก็ไม่ได้แบบสูงขึ้นก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ผู้บริโภคจะโวยวายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะเปลี่ยนหรือไม่จะเชื่อใน Apple Intelligence หรือไม่ อันเนี้ยเป็นน้ำหนักแหละ คือสื่อมวลชนที่มาในครั้งนี้รวมไปถึงอินฟลูอ่ะเขาก็คุยกันว่า จริง ๆ แล้วรู้สึกว่าเพิ่งปล่อยออกมาเป็นขยักขยักไม่ใช่ว่าแบบซื้อ iPhone 16 แล้วจะได้แบบโอ้ AI เต็ม loop เหมือนเวลาเราอัพ iOS 18 ก็ยังไม่ขนาดนั้นคือเขาก็จะทยอยปล่อยนะคะ แต่ว่าเหมือนเครื่องที่เราจะซื้อเนี่ยซื้อก่อนการอยู่ประมาณหนึ่งก็คือซื้อเพื่อวางแผนว่าโอเคเราจะมี AI จาก Apple Intelligence นะคอยใช้ให้เราไม่ตกเทรนด์อะไรแบบนี้นะคะ ส่วนตัว C ก็คงยังต้องซื้ออยู่ดีแหละ เพราะว่าเราก็มองว่าวันนี้ไม่มีอุปกรณ์ที่ใช้ AI โดยการเป็นแบบสมาร์ทโฟนที่อยู่กับเราในการช่วยเราแบบทุกๆฟีเจอร์ตั้งแต่ อีเมล เขียน message รวมไปจนถึงแบบการจัดการตารางชีวิตทั้งหลายทั้งแหล่อีกฟีเจอร์หนึ่งที่วันนี้จะหยิบยกมาวิเคราะห์แล้วก็พูดให้ทุกคนฟัง คือเรื่องของปุ่ม Camera Control ตอนแรกซีรู้สึกว่าชื่อนี้จำยากมาก อีเวนต์ไปไถดูฟีดของ TikToker นะคะก็ไม่มีใครเรียกชื่อปุ่มนี้ถูกปุ่ม Camera Control เนี่ยตอนแรกซีก็คิดว่าทำไมไม่ตั้งชื่อไปเลยว่าเป็น Shutter Button ก็คือเป็นปุ่มถ่ายอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็ดูแบบมีไว้ถ่าย แล้วก็มีสาวก Android หลายคนบอกว่า Android ก็มีมานานแล้วอะเนอะคือก็ปุ่มกดถ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนที่ไปลอง คิดอย่างเดียวว่าอ๋อถ่ายมือเดียวคล่องอยู่เหมือนกัน แต่สำหรับรุ่น Pro Max ก็อาจจะแบบหนักนิดนึงถ้าให้ถืออย่างนี้ยาวๆก็ไม่คล่องตัวนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเป็นรุ่น Pro เนี่ยโอเคเลยสำหรับปุ่ม Camera Control วิธีคิดที่ลึกกว่านั้นของปุ่ม Camera Control จริง ๆ แล้วเนี่ยอย่างที่ซีบอกว่ากล้องเป็นเหมือนลูกตาค่ะ และลูกตามันก็มีการเชื่อมกับ AI แล้วในวันนี้กับตัว Apple Intelligence นะ ถึงอาจจะใช้ไม่ได้ full loop นะ แต่ว่าเขาก็เตรียมตัวว่าไอ้ปุ่ม Camera Control เนี้ยจะเป็นการกดเพื่อเป็นปุ่มเปิดโลก ก็จะเห็นว่าซีจะให้นิยามนะว่าปุ่มเปิดโลกเนี้ยกดปุ๊บมันสามารถมองสิ่งนั้นสิ่งนี้นะ แล้วก็turn ออกมาเป็นสิ่งที่เราเข้าใจขึ้นมาก็คือใช้ตาเนี่ยของกล้องโทรศัพท์มือถือที่มี AI เนี่ยฉลาดแทนเราดูสิ่งนั้นสิ่งนี้แทนเรา ต่อไปเราจะเป็นพหูสูตนะคะคือเราก็จะรู้ในทุกๆเรื่องที่เราดูไม่รู้ไม่เข้าใจเรียนมาน้อย อันนั้นคืออะไรนี่คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้จะอยู่ที่กล้องนะคะ ก็เลยอาจจะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เรามองกันลึกลงไปกว่านั้นว่า visual intelligence ก็คือ subset ของ AI หรือ Apple Intelligence ว่ามันไม่ได้แค่แบบ text ไม่ได้แค่มาสร้างอีโมจินะมันคือมันดูเสร็จแล้วมันบอกเราว่าสิ่งที่เราเห็นแล้วไม่เข้าใจเนี่ยคืออะไรแล้วมันไม่ได้ตรงตัวก็อย่างที่บอกว่า AI ไม่ได้ถามว่าอะไรแล้วก็ตอบเป็นประโยค มันมีการคิดให้แยกแยะให้สังเคราะห์ให้นะคะอดใจเราไม่ไหวแล้วที่จะได้ลอง Visual Intelligence แต่รอบที่จะได้เครื่อง iPhone สิก็เชื่อว่าจะยังไม่มีตัว Visual Intelligence มานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่า มองปุ่มนี้ Camera Control เนี่ย CC เนี่ย Camera Control เนี่ยเป็นยังไงซีมองลึกไปในแง่ของการน่าสนใจในการเริ่มคิดว่า AI Phone เนี่ยมันต้อง redesign วิธีคิดใหม่ของผู้บริโภคในการใช้งานแบบนี้แหละนะคะ แต่ในแง่การนำไปใช้จริงขอยังไม่ overclaim ตรงนี้แล้วกันคิดว่าคงจะต้องแบบเอาไปลอง test แบบชีวิตคนในหลาย ๆ มิติดูนะคะ ถัดไปคือถ้าจะพูดปุ่ม CC หรือ Camera Control เนี่ยวิธีการทำงานทั่วไปซีวิเคราะห์แบบนี้ค่ะ ในเงื่อนไขของการสร้างไฮไลท์ขึ้นมาตัวหนึ่ง ตอนแรกดูแล้วมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนการเปิด Dynamic Island เอาไปบวกกับ Click Wheel ซึ่งเป็นเทคโนโลยีก่อนหน้าของ Apple นานมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันไม่ได้เป็นปุ่มแบบปุ่มนูนแบบเพื่อที่จะให้มากดอย่างเดียวนะ มันเป็นปุ่มที่สามารถเลื่อนได้สไลด์ได้นะคะ ซึ่งอันเนี้ยโดยประสบการณ์คือชอบนะซีชอบมากนะซีรู้สึกว่าตัว Camera Control เนี่ยเป็นการยกระดับนะว่า Apple เขากำลังคิดว่าโทรศัพท์มือถือ iPhone เนี่ยอย่างเมื่อสักครู่ได้คุยกับ photographer ที่มีผู้ติดตามล้านกว่าในสิงคโปร์นะซีรู้สึกว่าประสบการณ์ที่ Apple พยายามจะวิเคราะห์ Apple ในการยกระดับกล้องโทรศัพท์มือถือ iPhone นะคะให้มีความเป็น professional cinematic tools สำหรับ content creator มากขึ้นนะจะเห็นฟีเจอร์ที่เขาปล่อยออกมาที่จับต้องได้อย่างเช่น 4K slow motion นะคะซึ่งซีว่าอันเนี้ยในสายของการทำ production ของซีอะมันมีความหมายมากนะคือภาพ slow mo ที่บางทีมัน low res มันกระพริบอะมันไม่สื่อสารอะแต่เนี้ยถ้ามันเป็น 4K มันเหมือนหยุดช่วงเวลาสำคัญสำคัญเอาไว้อะค่ะ คือเดี๋ยวพอไปใช้งานจริงอะจะเห็นว่าการที่โทรศัพท์มือถือ iPhone พยายามทำให้มัน point and shoot ได้ คือยกขึ้นมาปั๊บกดตัว CC Camera Control เนี่ยแล้วถ่ายได้เลยซีว่าเนี้ยคือแจ่มมากแจ่มมากๆจริงๆนะคะความ candid คืออยากถ่ายอะไรเมื่อไหร่ อยากจำอะไรเมื่อไหร่กดปุ๊บติดปั๊บคือดีมากๆ รวมไปถึงการอัปเกรดนะคะให้สามารถใช้แบบตัว 48 ล้านเมกะพิกเซลได้นะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ แล้วก็ Apple จะเรียนรู้แล้วว่ากล้อง wide angle เนี่ยมันสำคัญกับคนนะ จริงๆ คือมันเก็บครบแล้วชัดคือมันดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ซีคิดว่าการยกระดับตัวโทรศัพท์มือถือให้มันมีความ professional use ในการถ่ายทำได้เนี่ยน่าสนใจมากๆนะคะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในการวิเคราะห์ว่า iPhone รุ่น 16 Pro 16 Pro Max เนี่ย Apple พยายามที่จะขยับนะให้บาร์ของการเป็นอุปกรณ์ถ่ายทำของ Content Creator ทั่วๆไป ในวันนี้มันดีขึ้นแล้วก็เหนือระดับมากยิ่งขึ้นไปจนถึงการใช้แบบ professional use เลยจริงๆนะคะ ก็ต้องไปฝึก skill การถ่ายทำด้วย iPhone เพิ่มขึ้นซะแล้วละเรานะคะ ถัดไปจริงๆก็อยากจะพูดถึงเรื่องของคู่สีมีคนมาคอมเมนต์ใน TikTok ซีก็เยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็ใน YouTube ก็มีบ้างเหมือนกันนะว่าแบบสรุปแล้ว Apple เป็นบริษัทที่ทำแค่วัสดุหรือสีหรือเปล่านะคะ เก่งเรื่องสีมากนะคะ ต้องดูว่าอย่างที่ซีบอกว่าทิมคุกเขาเป็น Mr. Colorful อะค่ะ หลายปีที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับว่าอุปกรณ์ทุกๆอย่างที่สตีฟจ็อบเคยพูดไว้ที่จะมินิมอลสีน้อยๆนะคะ คือทิมคุกเขาเป็น Mr. Colorful เลยคือเขาฉีกแนวนะ ตั้งแต่ Apple Watch แล้วคุณจะเห็นสายเห็น Product แต่แน่นอนในฐานะผู้บริโภคที่แบบอย่างซีเป็นคนชอบอะไรแฟชั่นอะเราไม่ชอบอยู่ในสีเดียวโอเคถึงเราจะเป็นคนแบบเรียบโก้ได้อะไรเงี้ยแต่เราก็รู้สึกว่าโอเค nice to have นะคะในการมีหลาย ๆ สีให้ผู้บริโภคถึงสีอะไรก็ใส่เคสก็ตามนะคะ ในรอบนี้ก็ยังคง keep วัสดุที่เป็นเหมือนกับไทเทเนียมนะคะ แล้วก็สีที่เห็นจากคอมเมนต์ทุกคนมองมันออกมาดูเหมือนกับมีความ rose gold นิด ๆ ใช่ไหมไอตัวที่มันเป็น Titanium Desert ใช่ไหมคะก็คล้ายๆ จริง ๆ แล้วคล้ายๆนะคะ แต่ก็สวยดีแปลกตาดี เพราะฉะนั้นก็จะเป็นสีที่ถูกต้องนะคะ ที่ถ้าคนที่ซื้อให้รู้ว่าซื้อ iPhone 16 Pro นะคะก็คงจะต้องเป็น Titanium Desert นะคะสีออกแบบเหลือบๆทองแดงเบาๆ feel ทองแดงสามกษัตริย์เบาๆผู้ดีผู้ดีนะคะ แต่ถ้าเกิดไม่ชอบก็ไปที่โทนสีแล้วแต่เลยจะดำหรือว่าเป็น natural titanium ซึ่งก็จะคล้ายๆกันกับรุ่น 15 นะคะทุกคนเนาะแล้วก็ตัว price point ก็คือตัวเรื่องของราคาจะคิดว่าถ้าใครคิดจะเปลี่ยนเป็น iPhone 16 อยู่แล้ว เพื่อให้ประสบการณ์ที่ดีที่สุดนะคะ หรือว่า 16 Pro อยู่แล้วเนี่ยรอบนี้ราคาอาจจะไม่ได้เป็นปัญหากับการตัดสินใจเยอะมาก เพราะว่าเขาไม่ได้แบบพยายามขยับตัวกระดานราคา แต่ว่าพยายามขยับให้มันมีฟีเจอร์ที่ทำออกมาให้ได้ใช้จริงๆนะคะก็อดใจรอไม่ไหวแล้ว รออีกสักนิดนึงสิคิดว่าเร็วๆนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะได้มีโอกาส hands on เพื่อทำการรีวิวอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะคะ ปิดท้ายค่ะจริงๆ แล้วตัวที่ซีรอรีวิวเลยนะคะ ก็ทั้งตัว Apple Watch Series 10 นะคะ แล้วก็หูฟัง AirPods จริงๆ หูฟัง AirPods รอบนี้มีอะไรให้ขยายความมากๆนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดได้ตัวอุปกรณ์มาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวซีจะรีวิวแยกเป็นอีกหนึ่งวิดีโอเลยทีเดียว เพราะว่า Apple เริ่มพยายามเก็บข้อมูลทางด้าน Data สุขภาพในการให้เราสามารถแบบ diagnose หรือว่าตรวจสอบสุขภาพการได้ยินของเราหลังจากที่เขาทำหูฟังขายเรามาสักระยะหนึ่งนะอันนี้เป็นสิ่งที่ซีชอบตรงที่ว่าเขาเริ่มเข้าใจแล้วก็ดูแลผู้บริโภค แต่ข้อมูลพวกนี้ก็จะอยู่กับเรานะไม่ได้กลับไปที่ Apple นะคะซึ่งพอเรารู้ว่าโอเคนี่ฉันหูตึงหรือเปล่าหรือฉันแค่เป็นคนหูไม่ดีนะรู้จักตัวเองมากขึ้น เราก็จะรู้ว่าเราควรจะปรับพฤติกรรมยังไงนะเพื่อดูแลสุขภาพเราไปนานๆนั่นก็เป็นการบ้านที่ดีของบริษัท tech company นะคะที่เขาพยายามจะใส่ใจผู้บริโภคมากขึ้นนะคะส่วนจะใช้งานได้ดีได้เต็มขนาดไหนรอบนี้ก็ต้องยอมรับว่าเรามองเห็นว่า Apple เนี่ยใส่ใจ 2 เรื่อง key หลักๆ ในปี 2024 คือเรื่องของ health data ของผู้บริโภคนะเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมโดยที่หูฟังเนี้ยโชว์ชัดเลยว่าจะไปช่วย call to action ในการเปลี่ยนพฤติกรรมในการฟังของคนได้ด้วยนะเป็น hearing aid ด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือช่วยฟังด้วยช่วยขยายเสียงนะคะหรือช่วยไม่ฟังเสียงดังๆ จะไม่ฟังด้วย ถือว่าเป็นหูฟังที่คิดก้าวล้ำไปอีกขั้นหนึ่งจากสิ่งที่มันมีในตลาดที่เราแค่ฟังเพลงหรือประสบการณ์อันไหนดีกว่ากันเนี่ยซึ่งมันแยกแยะไม่ได้แล้วในวันนี้นะคะทุกอย่างจะอยู่ที่วิธีคิดในการพัฒนาแล้วก็ตัวซอฟต์แวร์มากๆนะคะ ส่วนตัว Ultra กับ Apple Watch Series 10ซีรู้ว่าหลายๆคนก็รอคอยซีรีวิวนะคะ จริงๆก็เวลามีน้อยมากๆ แล้วก็รอบนี้บินมาคนเดียวน้องแจนไม่ได้มาด้วยนะคะอาจจะแบบว่าแพ็คนิดนึงใน การถ่ายพูดส่งพูดโอ้วุ่นวายมากนะคะ เดี๋ยวจะรีวิวให้ทุกๆคนได้ดูแน่ๆเลยค่ะ เอาเป็นว่าไปกดติดตามกันในช่องทาง YouTube ด้วยนะคะ และอย่าลืมนะคะ ก็ใครที่ยังไม่เป็น Top Fan นะคะ ตอนนี้เราปล่อยแคมเปญ iPhone 16 นะคะ ต่อต้านสแกมเมอร์ด้วยนะคะ ก็อยากจะให้ทุกๆคน ไปซื้อเสื้อนะคะ ที่เป็นเสื้อ Top Fan ร่วมกัน แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราในทุกช่องทางด้วยนะคะ ต้องเป็นช่องที่ถูกต้องของเราเท่านั้นนะคะ ไปแล้วนะ พรุ่งนี้เดินทางกลับแล้ว เตรียมตัวรีวิว iPhone 16 ให้ทุกคนได้ดูค่ะ อยากดูอะไร คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ